ยิงเมียต่อหน้าลูกหกขวบนะฮะสภ.หินซ้อนรับแจ้งว่าเป็นผู้หญิงครับคุณผู้ชมฮะถูกยิงชื่อว่าคุณณัฐพรอายุสามสิบสามปีสุดท้ายน้องเสียชีวิตในที่สุดนะฮะลองไปดูจุดเกิดเหตุก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเบื้องต้นตอนที่น้องถูกยิงเสียชีวิตคุณผู้ชมครับทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ไปสืบสาวว่าข้อเท็จจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งตำรวจเองเนี่ยไปทราบว่าตัวของน้องณัฐพรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับถูกคนก่อเหตุชื่อว่านายมานพนายมานพอายุสี่สิบห้าปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเป็นอะไรกันเม
คือทั้งสองคนนี้เขาเป็นคือเหมือนเขาเพิ่งจะเลิกกันไปค่ะนายมานพเนี่ยเป็นอดีตสามีเพิ่งเลิกกันไปสองเดือนเนี่ยนะคะแล้วก็ยังคงมีความหึงหวงภรรยาใช่ค่ะ
ง้อ ถ้าพูดกันตามตรงก็คือกลับมาง้อเมียแต่ประเด็นคือเมียไม่เอาแล้วและสุดท้ายก็เลยยิงเมียเนี่ยนะฮะดันมีลูกหกขวบอยู่ในเหตุการณ์ซะด้วยสิครับคุณผู้ชมฮะปมทั้งหมดมันก็มาจากเรื่องหึงหวงเห็นบอกว่าผัวรายนี้นะฮะยิงเมียทั้งหมดสามนัดก่อนจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
อืม
พี ซี เอ็กซ์ สีเขียวหลบหนีขณะเดียวที่มันบีบหัวใจที่สุดตอนมันยิงอ่ะคุณผู้ชมฮะลูกหกขวบกับลูกสิบเอ็ดขวบก็อยู่ในจุดเกิดเหตุแต่คนที่เห็นเต็มๆเลยคือเด็กหกขวบนะฮะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดคุณผู้ชมเชื่อไหมแล้วเด็กช็อกมากพอเด็กหกขวบเห็นว่าพ่อยิงแม่น้องร้องไห้ไม่หยุดนะครับวันนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วทางทีมข่าวช่องแปดเราไปได้หลักฐานสำคัญมาเนี่ยนะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ของนายมานพก็คือคนก่อเหตุคุณผู้ชมครับมีทั้งตอนขับมาและขับหนีเปิดหลักฐานขึ้นมาครับมอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงเม
อันนี้เป็นตอนก่อนที่จะเกิดเหตุค่ะจะเห็นว่านายมานพเนี่ยมีการขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านตอนประมาณ แปดโมงสิบสองนาทีเพื่อมุ่งไปยังบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เพื่อไปบ้านของคุณณัฐพร
ใช่ค่ะ
สามตัวนะฮะสามมุมเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะมันก็ไม่มีอะไรฮะตอนขับมา
ใช่
เป็นมุมต่างๆสามมุมด้วยกัน
ค่ะ
หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมฮะกล้องจะจับภาพได้อีกรอบหนึ่งก็คือตอนที่
ก่อเหตุเสร็จแล้ว
เขาก่อเหตุเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพสำคัญอันนี้เลยตอนที่เหมือนจะทิ้งของอะไรบางอย่างหลังจากนายมานพก่อเหตุเสร็จแล้วกล้องตัวที่หนึ่งตอน แปดโมงสามสิบแปด ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
มานพขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านก่อเหตุได้ประมาณสองกิโลเมตรกล้องจับภาพมานพจอดรถที่ริมถนน ภาพจากไกลนิดนึงนะฮะอันนี้คือเราซูมแล้วนี่นี่ตรงนี้ฮะเหมือนตัวมดเนี่ยแหละ แต่ว่าตำรวจกำลังบอกเหมือนมันทิ้งอะไรบางอย่าง
ค่ะ
อย่าลืมนะครับตอนเกิดเรื่องเนี่ยมันยิงเมียมันนะ
อืม
แล้วมันจอดรถริมถนนห่างจากบ้านเมียประมาณสองกิโลเมตรเหมือนจะทิ้งอะไรบางอย่างหลังจากนั้นภาพถัดมาเลยครับ แปดโมงสามสิบแปด มานพขับรถผ่านไปตามถนนครับคุณผู้ชมฮะซึ่งในช่วงเวลานี้กล้องจะเริ่มจับได้แล้วนี่ตามที่เราได้มานะฮะ หลังจากยิงเมียต่อหน้าลูกแล้วก็รถขับไปตามมุมอื่นๆจนกระทั่งวันนี้คือวันที่แปดเพราะตอนยิงคือเมื่อวานถูกไหม
ค่ะ
เป็นรถเก๋งและเม
ค่ะอันนี้คือตอนที่พาพาผู้ก่อเหตุไปส่งเอ้ยไม่ใช่ผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตนะคะอันนี้ญาติเขาพาผู้บาดเจ็บขึ้นรถเก๋งเพื่อที่จะไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็จะมีอีกมุมมุมต่างๆเนี่ยค่ะที่พาไปเนี่ยมีประมาณสองมุมด้วยกัน
เอาขอให้ผมพูดวันผิดคือวันนี้ผมจะวันนี้ผมพูดวันผิดขอโทษทีเพราะฉะนั้นนี่คือรถเก๋งของญาติที่พาคนเจ็บเนี่ยนะฮะส่งโรงพยาบาล
ก็คือวันนี้แหละค่ะ ค่ะ พาไปโรงพยาบาล
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณประนอมนะฮะอุ่นเสนีเป็นพี่สาวของคนก่อเหตุเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวของนายมานพเนี่ยถึงไปยิงเมียต่อหน้าลูกขนาดนี้ปรากฏว่าคุณประนอมเองวันนี้ก็เปิดใจกับเราบอกว่าปมเนี่ยมันมาจากหึงหวงเนื่องจากว่าคนตายเนี่ยคุณผู้ชมครับเพิ่งจะได้รับการบรรจุใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นข้าราชการ
ใช่ค่ะ
แล้วสาเหตุก็น่าจะมาจากตัวมานพเนี่ย
หึงหวง
มันขี้หึงคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
พอมันขี้หึงเนี่ยแล้วรู้ว่าเมียเนี่ยกำลังจะเป็นข้าราชการจะต้องย้ายจังหวัดมันก็เลยเกิดความหวาดระแวงก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยนะครับตัวมานพเนี่ยเห็นบอกว่าพอสังหารเมียเสร็จแล้วมานพได้ใช้โทรศัพท์ของลูกโทรมาหาพี่สาวบอกพี่น้ำมันรถใกล้จะหมดแล้วตัวเองก็เลยบอกไปว่าตอนนี้ภรรยาตายแล้วนะ โอ้โหมานพก็เงียบไปพักหนึ่งครับ อยากให้มานพมอบตัวเพราะตอนนี้กลัวอย่างเดียวมานพจะฆ่าตัวตายเพราะเครียด
ตอนนี้เขาหย่าร้างกันแล้ว
นานหรือยังครับที่หย่า
เขาก็เพิ่งจะหย่าสักสองสามเดือนนี่ได้ละมั้ง ประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าตัวผู้หญิงเขาเองอ่ะเขาก็จะมาหาลูกเขาเวลาวันหยุด คือก็มานอนกับลูกดูลูกดูอะไรเงี้ย
อย่างเช่นก่อนจะเหตุเขาก็มาหาลูกเขาใช่ไหมแม่
ใช่มาที่ก่อนเขาก็ยังมา
ถึงว่าจะเลิกลาเขาก็ยังมาหาลูกตลอด
ใช่ใช่ใช่เขามาดูลูกเขาตลอดเขาก็มาก็ยังเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็คุยกันมาทำกับพงกับข้าวกินด้วยกัน
แล้วเลิกลาเพราะว่าสาเหตุอะไรแม่พอรู้ไหม
ปกติ ก็พยายามก็ผึงห่วงกันมาเหมือนห่างไกลกันไงอยู่กันคนละที่
คุณผู้ชมครับและประเด็นก็คือพี่ห่วงน้องก็คือห่วงมานพจะฆ่าตัวตายแต่เชื่อไหม
ค่ะ อืม
พ่อของผู้หญิง ตายไปเถอะเพราะเองไปฆ่าลูกสาวเขาวันนี้พ่อของน้องผู้หญิงนะครับชื่อว่าคุณตาสมบัติคุณตาสมบัติเนี่ยเป็นพ่อของน้องณัฐพรเปิดใจกับเราเพราะน้องณัฐพรถูกฆ่าตายพร้อมกับหน้าหลานสองคนปรากฏคุณตาสมบัติบอกเลยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมห่วงอะไรที่สุดรู้ไหมผมห่วงหลานผมสองคนสิบเอ็ดขวบกับหกขวบ ประเด็นก็คือว่าเขาจะต้องจดจำภาพนี้ถูกไหมว่าพ่อฆ่าแม่เหตุการณ์ทั้งหมดมันมาจากไอ้ผู้ชายคนนี้มันหึงหวงลูกสาวทั้งที่มันเลิกกับลูกสาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณตายังบอกกับเราด้วยนะครับบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยส่วนที่ทางมือปืนกับญาติญาติมือปืนกลัวว่าเขาจะไปฆ่าตัวตายปรากฏว่าคุณตาซึ่งเป็นพ่อของผู้หญิงซึ่งสูญเสียลูกบอกกับเราว่ายังไงรู้ไหมฮะอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายถ้าตำรวจจะวิสามันมันก็วิสามันได้เพราะถือว่ามันโหดเหี้ยม ตัวของคุณตาบอกไม่มีวันให้อภัยไอ้เขยคนนี้แน่ๆอยากให้มันติดคุกอยากให้มันตายตามน้องณัฐพรลูกสาวผมไปเลย
ก็จะเป็นเรื่อง หึงหวงนั่นแหละเพราะว่าเขา ก็หย่ากันแล้ว หย่ากันแล้วตอนนี้ ก็เขาไปทำงานที่โคราชเนาะลูกสาวพ่อ เขาก็ กลับมาเยี่ยมลูกไม่ไม่ไม่เราก็ตัดขาดกันแล้วก็บอกเขาแล้วไงก็คือลูกอะต้องการที่จะดำเนินชีวิตแบบ สบายสบายคือพ่อก็เป็นคนไม่มีฐานะเนาะ เขาก็บอกว่า โดนตบตี ก็ ก็ไม่เคยขอลูกนะ อืม แต่ไม่นึกว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
อืม อยากจะบอกวิญญาณลูกยังไงบ้างครับ
ก็บอกว่า ให้ ถ้ามันไม่มามอบตัวถ้ามันสู้ก็ให้มันตาย แล้วไม่ต้องมา
ขอขมา
ขมาอะไรไม่ต้องไม่ต้องการเห็นหน้าไม่อภัย เอาให้ถึงที่สุด
แล้วหลานสองคนพ่อ
หลังสองคนเนี่ยพร้อมที่อยู่กับตา
ตาจะไปเอามาเลี้ยงเอง
ครับ
กังวล
เพราะเป็นคนหมู่เดียวกัน แต่พ่อแม่อภัย
คุณผู้ชมครับสงสารคุณตามากเลยสงสารเด็กมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากเกิดเรื่องที่มันบีบหัวใจจนกระทั่ง
ค่ะ อืม
ตัวของคุณตาเองเนี่ยที่แกร้องไห้เพราะน้องติดข้าราชการเป็นทหารนะฮะแล้วมันก็ฆ่าอย่างโหดเหี้ยมคุณตาเนี่ยให้ดู Facebook ของน้องน้องเพิ่งมา happy birthday คุณตาซึ่งเป็นพ่อนะฮะลองดูดิฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่ามันไม่ใช่เฉพาะฆ่าน้องทหารหญิงคนนี้นะฮะมันยังฆ่าทั้งเป็นครอบครัวเขาด้วยแล้วมันยังฆ่าทั้งเป็นลูกมันอีกเนี่ยนะฮะที่ต้องมาเห็นภาพพ่อที่มันฆ่า แม่เนี่ยนะฮะต่อหน้าคุณผู้ชมครับนี่คือคุณตาส่งภาพให้ดูนะฮะแล้วมันจะมีภาพอิริยาบถของน้องอื่นๆด้วยตอนที่น้องบรรจุเป็นทหารเรียบร้อยแล้วกว่าจะเป็นทหารก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะมันเป็นความภูมิใจของครอบครัวเขาและไอ้นี่ก็ฆ่าเขาทิ้งมันมีภาพล่าสุดตรงนี้คุณผู้ชมฮะรถของไอ้เจ้าตัวผัวคนนี้เนี่ยนะฮะมันไปจอดทิ้งเอาไว้เห็นบอกว่าตำรวจสภ.หินซ้อนรับแจ้งบอกว่าเจอรถมอเตอร์ไซค์นะฮะของคนก่อเหตุจอดทิ้งเอาไว้ที่โคราชใช่ไหม
ค่ะ
มันฆ่าที่สระบุรีแล้วมันก็ทิ้งรถที่โคราชคุณผู้ชมฮะโอ้ยนี่ล่าสุดได้ไหมทีมงานได้ภาพไหม ล่าสุดเนี่ยมันเป็นข้อมูลนี่ฮะแล้วเป็นไปได้เปิดหน้าไอ้คนร้ายคู่เอาไว้ก็ได้นะฮะ
ค่ะ
จะได้รู้ เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะมันมีมอเตอร์ไซค์วงจรปิดที่คนร้ายเนี่ยมันขับหนีไปตามซอกซอยต่างๆปรากฏว่าวันนี้ตำรวจกำลังเร่งแกะรอยยังไงไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือว่า วงจรปิด มันไปทิ้งรถมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือมันไปทิ้งถึงโคราช
ใช่
ตำรวจมีรายงานข่าวแจ้งน้องนัตตี้เราเข้ามาบอกว่ามันจะไปฆ่าอีกคนหนึ่งนะฮะ เห็นบอกว่ามันจะไปฆ่าชายคนสนิท ใครดูข่าวนี้อยู่ และด้วยความเคารพใครเป็นเพื่อนกับน้องณัฐพรโดยเฉพาะเพื่อนชาย
ค่ะ
ไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนเป็นการด่วน เพราะตำรวจมีรายงานว่ามันจะไปตามฆ่าเพื่อนสนิทของน้องณัฐพรอีกศพหนึ่ง โหเลวจริงๆฮะนี่ถึงว่าพ่อผู้หญิงเขาบอกตายไปเถอะไอ้มนุษย์พันนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวยังไงตามต่อนะฮะและใครสนิทกับน้องณัฐพรโดยเฉพาะเพื่อนชายไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยมันถึงไปทิ้งรถถึงโคราชและตำรวจเพิ่งได้เบาะแสมาว่ามันจะไปฆ่าอีกศพหนึ่งนะฮะอ้าวฝากเอาไว้ด้วยฮะเป็นเรื่องด่วน